วัสดีวันฝนตกครับเพื่อนๆ พามาดูพริกขี้หนูสวนที่นกมาช่วยปลูกไว้นะครับ แต่ละต้นเนี่ยจะแข็งแรงแล้วก็ให้ลูกเยอะมากนะครับ พริกขี้หนูสวนเนี่ยผมว่ารสชาติเขาจะหอมอร่อยมากๆเลยนะ เวลาเอาไปซอยใส่ใน พวกยำต่างๆ แล้วก็ ต้มยำอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะแบบว่ารสชาติดีนะ เขาเม็ดเล็กนะครับ แต่จัดจ้านนะ กลิ่นหอมแล้วก็ เวลาทานเข้าไปเนี่ยความเผ็ดจะรู้สึกว่า ค่อนข้างจะเยอะกว่า พริกทั่วๆไปนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ก็ มีเยอะนะครับ เก็บกันไม่ทันนะถ้าเกิดมีต้นเดียวอยู่ในบ้านเนี่ยผมว่าก็เพียงพอ จะเอาไว้ทำอาหารหลายๆอย่างนะ โซนเนี้ยมีนกมาช่วยปลูกอยู่ เยอะเลยนะครับ นี่นะเห็นไหม ตอนนี้สูงกว่าหัวผมอีกนะครับต้นนี้ ยิ่งต้นนี้ยิ่งสูงใหญ่เลยนะ มีต้นนี้สูงประมาณน่าจะประมาณสัก3 เมตร เกือบๆ2 เมตรครึ่งได้นะครับ ลำต้นเขาก็จะแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม อันนี้งอกเองนะไม่ได้ปลูกนะครับ น่าจะเป็นนก มาขี้ไว้นะแล้วก็งอกนะครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าเราแบบอุดมสมบูรณ์นะเดี๋ยวต้นไม้บางอย่างที่เขาแบบ สามารถงอกเองได้อย่างเหมือนพริกขี้หนูสวนอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะกลับมาเองนะ เราก็แค่ทำสภาพดินสภาพอะไรให้มันแบบ ไม่เป็น อันตรายกับพืชนะครับระยะยาวเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองนี่เขาผ่านช่วงร้อนแล้งมานะใบอาจจะเหลืองๆนิดนึงแต่วันนี้ฝนลงนะ ก็ถือว่าออกมาได้สวยงามนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวผมไป เยอะนะฮะตรงนี้งอกมาประมาณสัก หลายเลย เนี่ยนะ เยอะ เหลือบไปเห็น นี่เห็นไหมครับนี่ก็งอกเองเหมือนกันมะเขือพวง เดี๋ยวก็คงจะขึ้นต้นใหญ่เมื่อก่อนก็มะเขือพวงนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งเลยที่ เรียกว่าขึ้นเองเลยเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะต้นไม้เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ปล่อยทิ้งไว้นะบางทีเราตัดหญ้ามากไปมันก็เลยทำให้ต้นอ่อนเขาโดนตัดไปเยอะนะ เนี่ยดูครับพริก ออกมาเองเยอะเลยนะ นี่นะ เนี่ยนะครับนี่ต้นนี้ก็เพิ่งงอกขึ้นมา เห็นไหมครับอาหารเนี่ยมัน อยู่รอบตัวเราอยู่แล้วนะเห็นไหม เนี่ยไม่ต้องปลูกด้วยนะครับ แค่ทำสภาพแวดล้อมให้เขาเหมาะสมนะเดี๋ยวเขากลับมาเองได้นะบางอย่างนะ ช่วยๆกันนะครับปลูกต้นไม้นะ โอเค ต้นนี้ถือว่าดกมากๆเลยนะเนี่ย เยอะเลย โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับวันนี้ ลาไปก่อนกับพริกขี้หนูสวนนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับ